โลกของ Metaverse นะครับ ตอนนี้ทางตะวันออกกลางเริ่มเคลื่อนพลอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นข่าวนะครับที่น่าจับตามองมากๆ และมีความเชื่อมโยงกับ GRV ฉะนั้น บทการวิเคราะห์ตรงนี้เป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็ทิศทางของ Metaverse ใน แถบทางตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ เป็นเช่นไรเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาสู่ใน หัวเรื่องนะครับ Metaverse สู่ภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับ เนื่องจาก The Sandbox ก็ได้ จับมือนะครับกับ MOU นะครับ ที่จะมี กฎร่างข้อระเบียบด้วยกัน นะครับ เกี่ยวกับการเป็น partner กับ Sandbox ที่จะทำเขาเรียกว่า Multiverse ที่จะเป็นท้องถิ่นของตัวเองคือของซาอุก็จะสร้างของซาอุเลย นะครับ ฉะนั้นเขาก็ได้มีการ จับมือนะครับกับคุณเซบาสเตียนบอร์แกตนะครับ คนนี้ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็น CEO ของ The Sandbox ด้วยนะครับ ก็คือเป็นด้าน CEO โดยเฉพาะ นะครับ ก็ลงนามใน Sandbox นะครับ ณ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ และตอนนี้นะครับเขาก็ทำการ ลงนามกันและทำสัญญากัน ซึ่งรายละเอียดก็มีการพูดเอาไว้นะครับ บอกาศก็มีการกล่าวรายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse นะครับ และความเข้าใจถึงทั้งสองฝ่ายที่จะร่วมกันนะครับ โดยการประชุมอันนี้เขาเรียกว่า Leap Teach นะครับ ฉะนั้น ก็จัดขึ้นในเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบียนะครับ ชื่อกรุงริยาดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่า Sandbox ช่วงนี้นะครับ ราคาก็ เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ 0.93 ดอลลาร์ ประมาณ 30% นะครับ จาก 0.71 ดอลลาร์นะครับ ก็ราคาก็น่าจะมีการร่วงลงนะเพราะว่า ส่วนหนึ่งของตลาดนะครับ ดังนั้นเราเห็นนะครับว่าในช่วงนี้ โปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวกับพวก Metaverse ต่างๆเนี่ย เริ่มเร่งเต็มที่แหละ ทาง MOU นะครับ ก็จะใช้ยุทธวิธีที่ต่างกันนะครับ ก็คือหยิบยืมจากเครือข่ายของ Ethereum ก็คือใช้ของ Sandbox เนี่ยแหละ นะครับ เอามาช่วยในการสร้าง แพลตฟอร์ม Metaverse ที่จะเป็นท้องถิ่นของตัวเองนะครับ ก็เลยมีการจับมือกับ Sandbox นะครับ แต่ทางUAE นะครับ ทาง ดูไบนะครับ เขามียุทธวิธีที่ต่างกัน คือเขาสร้างเองนะครับ แล้วก็จัดงาน แล้วก็รวบรวมทั้งบุคลากร องค์ความรู้นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ และรวมถึงทุนต่างๆด้วย ที่จะทำ Metaverse เป็นของตัวเอง และทำแพลตฟอร์มทุกอย่างเป็นของตัวเอง ซึ่งกลยุทธ์ 2 ประเทศนี้ต่างกัน ช่วงนี้นะครับ ทางซาอุกับ ทางซาอุกับ ดูไบเนี่ยนะครับก็ไล่ซื้อธนาคารต่างๆนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันที่อีกหน่อยเนี่ย ทางดูไบเนี่ยจะมี DEX นะที่จะเป็นของตัวเองคือมีกระดาน นะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์มมีเครือข่ายมีเหรียญเป็นของตัวเองด้วยนะครับอาจจะเกิดเหรียญใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น บนความร่วมมือของ Sandbox และก็ทาง MOU ก็ได้นะครับแล้วสิ่งนี้จะทำให้ ราคาของ Sandbox นะครับไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นนะครับฉะนั้นในช่วงนี้เราก็ต้องติดตามกันสักหน่อยนะครับว่า ทิศทางของ Metaverse จะเป็นยังไงบ้างเพราะมันจะสำคัญนะครับในอีกประมาณ 4 หรือ 5 ปีข้างหน้า นะครับที่โปรเจกต์ Metaverse ต่างๆเนี่ยจะเริ่มทำแล้วก็ทำได้ดีขึ้นแล้วก็ compete มากขึ้น นะครับฉะนั้น เราก็ต้องดูกันต่อไป นะครับว่าทิศทางของ Metaverse เป็นยังไง เอาแหละโดยทั่วไปนะครับข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลยเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code มาให้เรามีกลุ่มนะครับ GRV ด้วย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Sandbox และ GRV จะ Go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับหากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่อยากเทรดเหรียญต้นน้ำไม่รู้จะไปกระดานไหนดีเราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำเพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่ม ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้ว มัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับคุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io